น่าดูเนาะ
เป็นยังไง คนอีสานเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ อยากแอวเหนือเลยเจ้า
อยากแอวเหนือเลยเจ้านะอ่ะวันนี้สองนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องส้มป่อยอยู่กับเราแล้ว
เออ
สวัสดีคร
น้ำตาลพิจักขณาน้องัตี๋ธนพลนะคร
บ สัวัสดีครับวิ
บ
teaser มันน่ารักมากเลยอ่ะ
teaser ดีมากแต่ว่าเรื่องนี้คือน้ำตาลไม่ได้ใช้ความสามารถทางการแสดงเพราะนั่นคือตัวจริงล้วนๆ
โอ้ย เล่นเป็นตัวเองเหรอ
จริงเหรอ เล่นเป็นตัวเองเหรอ
ใช้อยู่ใช้อยู่70 80 70 80
อ๋อ
เรื่องนี้คือเราได้เล่นเพราะว่าเราเป็นคนเหนือใช่ไหม สิ่งหนึ่งเลยที่ได้เล่นเรื่องนี้
ด้วยเพราะว่าต้องอู้เหนือทั้งเรื่องเจ้า
เออ
แม่น
เนาะมันก็จะเลียวนะบางทีแบบเอาคนภาคอื่นแล้วมาเรียนเหนือแล้วมาพูดเหนือมันอาจจะ
คือ ใช่
สำเนียงนิดหน่อยเนาะ
ไม่ลึกถึงขนาดนี้ อันนี้ก็เลยลึกจริง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ๆ ใช่ไหมฮะ
ลึกมาก
คือเราอ่ะเชื่อว่าหลายๆคนจะมี สาวเหนือในอุดมคติว่ามันต้องตอนยอนต้อง
อ่ะ
เนิบๆช้า
เรียบร้อยเนิบๆแต่หลังจากที่เราได้รู้จักน้ำตาลได้รู้จักแจ็คกี้ชาเคอลีนก็คือภาพอันนี้มันเปลี่ยนไปเลยนะ
อันนี้เธออยู่อีสานเนี่ย
แม่นี่เมื่อก่อนหนูเป็นคนเรียบร้อยมาเจอแจ็คกี้นี่แหละ
จริงเหรอ เธออยู่อีสานเธอมองว่าสาวเหนือเป็นคนเรียบร้อยเหรอแต่ฉันอยู่เหนือไง
ใช่ เออ
ไม่เคยมองอย่างนั้น
ไม่มีไม่เคยมอง
จริง
คือเพื่อนฉันเนี่ยทุกคนนี่คือแบบ
ๆแสบซ่า
ตอนเรียนก็ขาสั้นแล้วก็แบบไอ้เนี่ยจะ
น้องๆส้มป่อย
เยี่ยวเลยไหมเยี่ยวเลยไหม
มีภาพจะมีอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ท่อรถลอยท่อรถ
ท่อน้ำน่องกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ย feel อย่างนั้นก็เลยไม่มองว่า
น้ำตาลมีไหม น้ำตาลมีไหม
ฮะมีอยู่บนนี้ด้วย
ทุกคนต้องมี
ทุกคนต้องมีแม่
คือภาคอื่นก็น่าจะมีแหละไม่ใช่แค่เหนือหรอกนะฮะ
เออ อ่ะพูดถึงเรื่องหนังกันก่อนนะฮะอยากให้เล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยส้มป่อยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรจ๊ะ
สำหรับภาพยนตร์เรื่องส้มป่อยนะคะก็เป็นภาพยนตร์ของทางภาคเหนือเนาะเป็นวัยรุ่นของภาคเหนือซึ่งตาลว่าความสนุกความน่ารักของเขาคือจะได้เห็นในมุมมองอีกมุมมองนึงที่หนังเหนือไม่เคยเล่าในแบบนี้
อืม อื
คือจะเป็นวัยรุ่น
อืม
ม
ยุคใหม่ที่ผู้หญิงจะพลิกอุดมคติของผู้หญิงสาวเหนือจากที่ทุกคนเคยเห็นไปเลย
อ่า
ใช่ก็คือชอบผู้ชายคนนี้ฉันก็แบบโอเคมุ่งมั่นแล้วก็
อยากได้เลยอยากได้ก็แสดงออกเลย
มุ่งมั่นอยากได้เลยไปเลย
อยากได้ก็ บุ้งเลยเจ้าแล้วก็ไปหา
เออ
เออเลย
ปุ้งอุ้ย
ป้าหมอ
หนุ่มกรุงเทพมาฉันต้องได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ทำทุกวิถีทาง
แม่มันเรื่องแต่
มันเรื่องแต่ถูกขึ้นทุกเกิดขึ้นทุกที่
อันนี้เรื่องแต่ ใช่แล้วก็
อันนี้เขาเอาเรื่องจริงมาทำเป็นภาพยนตร์อันนี้
เออ
สำหรับเรานี่คือเป็นใครนะตีในเรื่องนี้
เป็นแซฟครับครับก็
แซฟแซฟคือ
แซฟ
แซฟ
ชื่อ
ก็คือชื่อแล้วก็ทางภาคเหนือ
แซฟนึกว่าเป็นคำเลือก
ก็คือภาคเหนือก็คือเด็กแว้นเลย
อ่าอ่า
อ่าใช่
ใช่ใช่ใช่
ก็คือของเรา
มันแซบอีเนาะมัน
เออแม่น
แม่น
แซบอีเนาะเหมือนด่ากัน
แม่นเจ้า
ได้เป็นแซฟ
มาแซ่บ
เป็นแซบ
และอีกบทหนึ่งก็คือเป็นร่างทรงด้วยก็คือเนี่ยเขาต้องการหาหนุ่ม
อ่า
ไปหามูสายมู
กรุงเทพก็ไม่รู้จะหายังไงก็เลยต้องมาหาป้าหม่อนนี่แหละ
อืม
แล้วก็จะช่วยมีวิธีในการที่แบบช่วยให้ได้คนกรุงเทพอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
เราก็เป็นแบบที่ปรึกษา
อ่า
ที่ปรึกษาครับผม
ให้คำแนะนำ
ใช่ปรึกษากันไปกันมาก็อย่างนี้แหละแม่
เออ
ปรึกษากันไปมายังไงหนุ่มกรุงเทพไม่ต้องไปมองแล้วมองคนใกล้ๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ยังไงนะ ใช่
เจ้า
พูดถึงน้ำตาล character นี้คือความโบ๊ะบ๊ะจาก
ค่ะ
ยากไหม
ใน teaser ที่เราเห็นความแบบรั่วสุดสุด
อ่า
ติ่งแบบนั้นอะ
ยากหนูอ่ะทำการบ้านในการแสดงมา30
ยังไงบ้าง
ปี
โอ้
ทำไม
เพื่อที่จะมีเป็นบทส้มป่อย
โห
มองตาแล้วไม่เชื่อ
คือมันต้องมาจาก inner ตั้งแต่เกิด
เวลา
คือทุกสิ่งทุกอย่าง inner มันมาตั้งแต่เกิดจนมาได้เป็นส้มป่อยเนี่
เกิด
ในทุกวันนี้
ยคือตัวตนที่แท้จริง
เลย
ทุกสิ่งทุกอย่างหล่อหลอมให้หนูมาเป็นส้มป่อยในทุกวันนี้ ก็สนุกค่ะแล้วพอด้วยความที่เราเป็นคนเหนือแล้วเราก็ เอาจริง ๆ เราก็ไม่ได้เติบโตในเมืองอ้อก็เป็นน้องบ้านนอกคนนึงอะไรอย่าง
อืมอืม
อืม
เงี้ยเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้
อ่า
advance เท่าตัวเขา
อ่
อืม
ใช่มันก็เลยแบบทำให้เราดึงเอาตรงนั้น
า
ดึงเอาตรงนี้มาใช้ได้ แต่ว่าความสนุกก็คือในเรื่องอะเป็นคนเหนือทั้งหมดก็จริง แต่คนเหนือแต่คนละจังหวัดหมดเลย
อืม
อ่
อ่
อ๋อ
า
า
อุ้ยแล้วแต่
ใช่
แม
สำเนียงก็คือ
่
แบบไปด้วยกันเลยไป
ใช่เรา
ลำปางเออ
ลำพูนแหมยางเชียงใหม่แหมยาง
เห็นในคอมเมนต์
ยัง
แปะลำปางแหมยาง
เราเห็นในคอมเมนต์เขาบอกว่าน้ำตาลกับตี๋คือพูดคนละคีย์ใน
ใช่
ใช
เรื่อง
อันนี้ก็คือเป็น
่
อันนี้แปะ
แป้เนาะอันนี้ก็
ใช่
แปะแปะ
คือเป็นเจียงใหม่
เออ
เออ
ใช่
อันนี้
เชียงใหม่
และเป็น
แล้วอันนี้
มันก็
เจียงใหม่แบบสัน
แล้วอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
เมืองอย่างก็
เมือง
เจียงใหม่เองก็อำเภอก็แต่ละอำเภอก็ไม่เหมือนกันอีก
ก็ทุก
ตีตีไปฮะ
หลักกิโล
สันป่าตองก็
เราสับปะตองครับผม
เออสำเนียงแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันอีกนะ
ใช่
มีคำไหนที่มันไม่เหมือนกันบ้างสำเนียงในแบบ
ถ้าสมมติ โอ้
วิ่งก็ไม่เหมือนค่ะวิ่งเหนือก็จะเชียงใหม่จะเป็นล่น
อ่า หล่นเตว
ล่นล่น
แพร่จะเป็นฮก
อันนี้ล่ะลำปางล่ะ
อาฮก ลำปางลำปางหนา
ล่นมันทุกอย่างเลยอะใช้ไปหมดไม่
หรือว่าค
อย่าง
ลำปางระหว่างแพร่กับเชียงใหม่มันก็เลยผสมกันหรือเปล่า
น้ำอย่างเงี้ย น้ำเชียงใหม่ก็น้ำ
เชียงใหม่น้ำ
เชียงไฮ้เชียงไฮ้ก็น้ำ
เออ
ำ
อืม
อ่า
น้ำ
น้ำ
ประเทศจีนนะ
อ่าประเทศจีน
ประเทศจีนนี่ประเทศจีน
ประเทศจีน
อ๋อ
อืม
อ๋อมัน
คีม่าเหรอคีม่า
มันจะ ขี่อ่ะ
คีม่า
ขี่ม้า
อ่ะเราไม่ต้องคุยเรื่องหนังกันแล้วมา
คีอะไร
คีมา
นั่งสอนภาษาเหนือกันดีกว่า
เออเนี่ยอย่างแพร่ลำปางคีม่าอ่ะอันนี้ก็
ขี่ม้าธรรมดาเลยกะ
คีม้า
ขี่ม้า
อ่ะ
ใช่แล้วก็จะมีคนบอกว่าทำไม
ขี่ม้า
คุยกันยากภาษาเหนือ
น้ำตาล พูดเหนือดุจังเลยแบบ
ห้าวห้
อ่าดูสวก
ทำไมพูดเห
าว
ดูสวกกะ
นือดุอะไรเงี้ยสวกแต่ว่า
อืม
คือมันก็เป็นเสน่ห์ของแต่ละ
จริงๆใช่
อืม
พื้นที่ซึ่งเราก็จะได้เห็นกันในเรื่องนี้แหละ
ฮะ
ถูกต้องค่ะ
ตี๋ล่ะ character คือเป็นร่างทรง
ครับ
แล้วยังไงคือเรา character ยังไงเคย
เคยไหมก่อนหน้านี้เคยไปเจอร่างทรงมาก่อนไหม
จริงๆ คือบุคลิก
มีประสบการณ์ไหม
ไม่น่าจะแบบสัมผัสอะไรกับเรื่องพวกเนี้ย
เคยไหม
ครับ เหมือนพี่สาวเคยพาไปอยู่ครับสักประมาณสองครั้งก็เลยได้เห็นเออว่าเขา
อ่า
เริ่มติด
ทำท่าทางยังไงเออเริ่มติดใจ
เริ่มติดสำเนียงเมืองมาแล้วนะ
เออ
<laughs> เริ่มมีกลิ่นเมืองแล้ว
เออ
ก็คือว่าเออก็คือว่าเออ
ก็คือว่าอ่ะ
ก็คือว่าอ่าได้ พี่สาวได้พาไปเจอร่างทรงบ้างอะครับผม
เดี๋ยวก่อนจะไปขั้นต่อไปไปทำอะไรตอนนั้น
อ่า
ครับ พี่สาวเขาแบบไปดูดวง
เธอไปดูดวงสิฉันก็ยังไปเลย
ว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็เอาเราติดไปด้วย
อ๋อ
เราก็เลยเออได้รู้ว่าเออเขามีตามท่าทางยังไงแสดงออกยังไงก็เลยไปเอาตรงนั้นของเขามาดูแล้วก็เอามาให้ผู้กำกับดูว่าเอออยากได้เสียงแบบไหนเอาลองมาทำกันใหม่ว่าประมาณไหนครับผม
อ๋อ อื ม อีสานมีไหม
มี
จริงเหรอ
เออมีทุกที่
จริงๆทุกที่น่าจะมีนะครับ
จริงเหรอเมื่อก่อนฉัน
มีหมดแหละ
หมอดู
ไปแบบเอะอะวันเสาร์อาทิตย์นัดคิวหมอดูแล้วร่างทรงแล้ว
เนาะ
โอ้โห
สุด
เอออะเอออะของ
สายมูสายมู
เออ
ขึ้นเปลี่ยนเสียงไปอีกเสียงหนึ่งโอ้คนก็จะอยากรู้เลยถามค่ะ
สายมู
ก็ขอบคุณที่ทุกวันนี้ไม่เป็นเอง
แล้วมีหลายเจ้า
โอ้ใจเย็นไม่มีเวลาให้ไปเป็นนะตอนนี้
เออ
ไม่รับขัน
เออ
เออ
เนาะ
แล้วสรุปแล้วเราเคาะออกมายังไงเพราะว่าร่างทรงปกติเราจะเห็นแบบเฮ้ยเป็นคนแก่อะไรอย่าง
ต้องรับขัน
อ่า
เงี้ยซะส่วนใหญ่แต่นี้เป็นแบบร่างทรงวัยรุ่นอะ
ค่ะ
ครับก็จริงๆก็ทำเสียงแก่ๆครับแล้ว
เออ
ก็เราเป็นร่างทรงกำมะลอด้วย ก็คือหลอกชาว
อ๋อ
อ๋อ
บ้านไม่ได้เป็นจริงๆ
เออ
ร่างทรงเมืองทิพย์
อ่า
เมืองทิพย์อยู่ในเมืองทิพย์
ร่างทรงกำ
ใช่
เป็นเยาวรุ่น
มะลอ
ก็เลยทำให้เราเออง่ายเพราะว่าเราก็เหมือนต้องหลอกชาวบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
อ่าครับผม
ส่วนหนึ่งนะจริงๆเอาเรายอมรับว่าเราเห็นตี๋มาพอสมควรแล้วใช่ไหมแต่พอมาดูใน
อืม
teaser ภาพยนตร์เรื่องนี้ตี๋หล่อมาก
ตี๋แล้วคือแบบ
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณ
มัน คือก่อนหน้า
คือแบบ
ครับ
นี้เห็นตี๋เล่นอะในเจน
มันจะเป็นใสๆอ่ะ
ในซีรีส์ใช่ไหมซีรีส์
อ่า
แต่
ของตี๋อะมันก็แบบ
อันนี้มันจะเป็นแบบลุคเข้มๆอ่ะลุค
มัธยมวัยรุ่นทั่วไป
แล้วคราวนี้เปลี่ยน
เข้มๆอ่ะ
ครับสาย dark สาย
ไปเลยอะ
dark สายเกรี้ยวกราด
เออใส่ dark อ่ะ เป็นยังไงชอบตัวเองในลุคนี้ไหม
โอ้รู้สึกแปลกครับ
รู้สึกแปลก
รู้สึกแปลกเพ
รู้สึกแปลก
ราะไม่เคยขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าในเรื่องเนี่ยโอ้โหทำกิริยาที่ไม่เคยทำมาก่อนทั้งถุยน้ำลายทั้งอ้วกทั้ง
อืม
เออ
ทุกอย่างอ่ะที่ไม่เคย
อ่าฮะ
พี่ไม่รู้สึกแปลกกับหนูบ้าง
ทำอ่ะครับผม
ซึ่งทั้งหมดก็คือ
เหรอคะ
น้ำตาล
น้ำตาลทำมาหมดแล้ว
เหมือนทำได้หมดทุกอย่างเห็นเพื่อนไปดูมารอบสื่อบอกว่า
น้ำตาลทำมาหมดแล้ว
น้ำตาลมันกินเหล้าขาวมันกินลาบเลือดอย่างเงี้ย
แม่ยากมาก
เออยัง
กินเหล้าขาวกินลาบเลือดอย่างเงี้ย
ทำมา 30 ปี
ยังมาก
จริงเหรอ ก็เลยมันไม่ใช่เรื่อง
ทำครั้งนี้
เอางี้
ยากต่อไปในภาพยนตร์เรื่องนี้
ถ้าคนไปดูภาพยนตร์แล้วเห็นพฤติกรรมต่างๆของส้มป่อยมีอะไรบ้างที่น้ำตาลไม่เคยทำในหนัง
อุ้ยตายแล้วแม่
อ๋อให้ วงมาใช่ไหมให้วงมา
อ่ะสักอย่างหนึ่งสักมีกี่อย่างมีสัก
สักอย่างหนึ่งอ่ะ
ที่ไม่เคยทำนะที่ไม่เคยทำ
กี่อย่างที่ไม่เคยทำ
แกล้งเต้าเหรอแกล้งเต้า
โอ้แกงเต้า
เออ
ล้มอะไรแบบนางเอกซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยทำไม่เป็นแม่เออแต่
เออเออ
อ๋อคือตาก็ตาเลย
ว่าแบบว่า เต่าก็เต่าเลย
เขาจ้ำไปเลย
เขาจำไปเลยแต่ว่าไปจีบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยถึงขนาดนี้
อ่าฮะ
ฮะ
เพราะพ่อเขาสวกไง
อ๋อ อ่า
พ่อเป็นตำรวจพ่อเขาก็ส
อ่ะปอดสวงจะ
อ่
วกไอ้น่ะ
ไปจีบตายก็มาได้เนาะ
า
นั่นหมายความว่าเหล้าขาวเอ่ย
ลาบเลือดเอย
เลือดเอ่ย
เออขยี้
ผ่านมาหมดแล
ผ่านมาหมด
ขยี้
้ว
แล้ว
ขยี้
แน่บ่แน่ก็แป้นะบ้าอ่ะ
เออ
เออ
แน่มาแน่คือไม่แต่พูดถึงลาบเลือดเมื่อกี้แบบเมื่อกี้คือน้ำลายอึก
อร่อย
อึก
แม่คือปกติก็ไม่ค่อยได้กินเพราะว่าเขาจะมีความเชื่อว่าไม่ค่อยให้ผู้หญิงกินลาบดิบ
อ่ะ อ่า
สักเท่าไหร่อะไร
อืม
อ่าอ่า
เงี้ยส่วนใหญ่พวกลาบพวกลูกจะเป็นของผู้ชายมากกว่า
อ่า
ฮะ
ครับ
แต่ว่าพอกินอันนี้ก็คือจะไม่กลับไปกินลาบคั่วอีกแล้ว
เออกินดิบดี
อ่
แม่
ก
า
มันมีความหวานของ
ว่า เหนียว
เนาะ
เนื้อดิบ
เหนียวหนึบ
แมน
เนาะ
เหนียว
ความเค็มของดีน้อยหนึ่ง
มีคนฟิน มีคนหิวข้าวแหละ
ไปยัง
ฟินจะไปละ
มีคนหิวข้าว
จะไปละลำปางเออในกรุงเทพก็ยังมีทุกวันนี้ฉันยังสั่งบางทีบางร้านเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
เออเออ
นั่นแหละฮะก็ถือว่าเป็นความสนุกในภาพยนตร์เรื่องนี้ใช่ไหมฮะคือก่อนหน้านี้
ค่ะ
ฮะ
น้ำตาลพยายามแบบว่าพยายามไม่ค่อยพูดเหนือเพราะเวลาเล่นละครจะแบบสำเนียงจะออกใช่ไหมแต่คือมาเล่น
ใช่ใช
กลัวสาบ่เนียงอะกลัวสาบเนียง
หนังเรื่องนี้แล้วคือจะไปเล่นละครอีกก็คือต้องปรับอีกสักพักเลยนะ
ก็ต้องกดสวิตช์นิดนึงไม่งั้นก็จะเป็นแบบว่าเมื่อก่อนพูดคำว่าไม้กวาดไม่ได้
กูสาบ
ไม่กวาด
เนี่ยเห็นไหมมันจะกลายเป็นไม้กวาด
ไม่กวด
ไม่กวาด
เลี้ยวขวาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม้กวาดเป็นไม้กวาด
เออ
ขวาไป
ขวาขวา
ใช่คือพุ่มกับเปลี่ยนคำพูดเลยบอกว่าให้เลี้ยวไปทางนี้แล้วกันค่ะ คือแบบ
กลัว
ขวามา10 รอบแล้ว 20 เทค
ขวาไม่ ขวาไม่ได้สักที
เลี้ยวไปทางนี้อะไรเงี้ยไม่ต้องขวาแล้วอย่างเงี้ย
แล้ว เลี้ยวไปทางนี้ก็แล้วกันค่ะไม่ขวาแล้วว่าขวาขึ้นผู้ดังค่ะ
อ๋อเสียงมันขึ้นจมูกเสียงเนี่ยมันจะ
ขวา
ใช่ใช่
ขึ้นจมูกนิด
นิดนึง
เออรู้แล้วทำไมพี่มาเดี่ยวเรื่องน้ำตาล
นึงอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เพราะแบบนี้ไง
ที่มันยากหนูเป็นคนเรียบร้อยนี่หนูพยายามแบบว่าเออเมื่อกี้อยู่ข้างหน้าห้องหนูต้องแบบต้องเป็นส้มป่อยต้องเป็นส้ม
เหมือนไม่เชื่อแล้วนะไม่เชื่อแล้ว
เออส้มปล่อยส้ม
ป่อย
เห็นว่าเราอยากเล่นหนังเรื่องนี้มาก
ปล่อย
อยากเล่นค่ะก็คือพออ่านบทแล้วเรารู้สึกว่า ในชีวิตละครเราต้องไม่เคยไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้
แล้วแบบนี้แน่ๆ
อืม
แน่นอนเพราะว่าคำพูดคำจาอะไรจนตาลถามว่าพี่ออกอากาศได้จริงๆหรอเขาบอกว่าหนังมันต้องการความเรียว
เรียว
อ่า
เราก็แบบว่าโอ้ใส่เต็มที่บนยังเลยเจ้า
เออเรียวจริงๆนะฮะต้อง
อ่า
ตัน
ไปดูในหนัง
หยอกหยอกหยอก
ใช่
หยอกหยอกหยอกอ่ะ
นอกจากใน teaser แล้วเห็นบอกว่า ได้หัวเราะกันเป็นตับเลยใช่ไหม
ใช
หัวเราะกันยาวๆๆๆอย่างนี้เลยป่ะฮะ
่ แม่นเจ้าแล้วก็ น้องอ่ะชอบเนี่ยเริ่มพูดเป็นเจียงใหม่
อ่าเป็นเชียงใหม่
ไม่ใช่
ต้องพูดเป็นแป้
ตอนนี้
อ่ะ
งงเริ่มงงกับสำเนียง
จูนจูนจูน
เออ
จริงตอนอยู่ลำปางแล้วไปเรียนเชียงใหม่ก็จะเอาผสมกันแล้วลำปางเชียงใหม่สองสำเนียงอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ ใช่ไหม ใช่ใช่ต้องตั้งสติเพราะว่าผู้กำกับเขาชอบสำเนียงแพร่เวลาด่ากัน
อืม
อ่า
มันแรงดีมันถึง
มันมีความแบบแรงดี
ใช่
ใจดี
ใช่ค่ะคือตีด่าก็จะแบบเป็นอีกอย่าง
มันไม่ต่อนยอนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่อยเจ็บ
หนึ่งอะไรเงี้ยไม่
เออเออ
ดู soft
เจ็บ
อืม
แล้วหล่อขนาดนี้ไม่เจ็บ
เออ
เออ ถามแทนคนภาคอื่น
ครับ
คือด้วยความมันเป็นภาษาเหนืออู้กำเมืองกันทั้งเรื่องคนภาคอื่นรู้เรื่องไหม
คนภาคอื่นจะรู้เรื่องใช่ไหมใช่ไหม
คิดว่าน่าจะรู้เรื่องครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ศัพท์แบบลึกขนาดนั้นเนาะ
ใช่ใช่
อืม
เออก็จะเป็นเหมือนพูดคุยกันปกติวัยรุ่นนะครับผม
ค่ะ
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีซับไตเติลใช่ซึ่งแปลให้ทุกคนได้
อืม
ใช่
ทราบ
ซึ่งอ่านไม่ทันหรอกเพราะตัวละครส้มป่อยพูดเร็วมาก
พูดรัว
แต่ว่าตานว่าด้วยความที่เนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ได้เป็นหนังที่ดูยาก
เออ
ใช่
อ่า
มัน
ภาคเหนือ
เข้า
เป็นหนังใช่
กับภาคอื่นมันแบบมันไม่ได้ฟังยากเท่าไหร่นะเพราะภาษา
ใจง่ายๆครับผม
คือทุกภาคก็จะต้องมีแบบวัยรุ่นแบบนี้อยู่
เหนือ
อืม
แล้วแล้วมันเป็นเรื่องความรักวิถีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตาลเชื่อว่าทุกคนเวลาไปเที่ยวภาคเหนืออะไรก็ต้องเคยเห็น
ใช่ครับ
อ
ทุกคนก็ต้องเคยมีควา
ครับ
ืม
มรักแอบรักเพื่อนแอบรัก
ใช่
อื
ชอบผู้ชมผู้ชายอะไรเงี้ยคือ
ม
ครับ
ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในทุกๆภาคก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะ
จะเข้าใจ
อืมอืม
อืมเชื่อว่าคนเหนือเองก็คงต้องอยากกลับไปดูอยากได้แบบสัมผัสบรรยากาศเก่าๆในแบบยุค
ครับ
แม่นเจ้า
ก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะภาคอื่นก็อยากจะได้สัมผัสบรรยากาศอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ก็ไปเที่ยวอย่างนี้ก็ลำบากจะหาบรรยากาศแบบในหนัง
ครับ
ในหนังใช
ก็
เนาะ
ยากนะหาบรรยากาศ
่ใช่ใช่ค่ะ
คือ
อย่างนี้ก็ยากนะฮะ
เป็นหนังไทยอีกเรื่องที่มันควรค่าแก่การไปดูในโรงนะในช่วงที่แบบ
อืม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 
เขากลับมาเปิดประเทศกลับมา
ใช่ค่ะ
ฉันไปฉันจะไปฉันจะไปแน่นอน
เปิดอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เออ
เจ้า
ฉันจะไปแน่นอนนะฮะ
นอกจากสองคนนี้ในเรื่องเห็นนักแสดงแบบเยอะแยะเลยมีใครบ้างอีก
เยอะแยะ
ก็จะมีแบบ
บาบาบีบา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 
คุย
บี
คุยกันรู้เรื่องไหม
บาบาบี
แบบ
ตอนแรกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหลังๆคือแบบว่าโอ้ได้ม่วน
โอ้ รู้เรื่องเท่าไหร่ โอเคได้ละปรับตัวได้ละ
เออ
แล้วพี่สไปซ์เป็นคนไม่กินแบบไม่กินเนื้อไม่กินอะไรเงี้ยในเรื่องนี่ก็คือแบบต้องแบบโคตรคำใหญ่ขนาดก็คือส้นุ
อ่าอ่า โอ
กุ้ยกุ้ยคำไพ่
กมากคุย
โอ้
กุ้ยคำใหญ่ขนาด
สนุก
กุยกุยแบบ
กุ้ยกุ้ยคือจกจก
ควัก
นี่
กุมมือ
ขึ้นมา
ได้ยิน
ควัก
เอาข้าว
แบบนี้
ขึ้นมา
เหนียวควักขึ้นมา
ได้ยินแบบนี้อยากเล่นแทนสไปซ์เลยนะ
เออ
ใช่แล้วเขาเป็นไอดอลด้วย
ตอนนี้อยากกินมากตอนนี้ก่อนที่ <laughs> อยากกินมาก
เออ
อ่ะ
หนุ่มหล่อกรุงเทพของเราล่ะรับบทโดย
เออพี่ป๊อปครับ
อ่าพี่ป๊อป
พี่ป๊อป
พี่ป๊อป พี่ป๊อปทัช
เป็นต้องบอกว่าเป็นขวัญใจในกองถ่ายเพราะว่า
ถ้าชม อืม จะนิ่งหน่อย
พูดเหนือไม่เป็นอยู่คนเดียว
แล้วก็จะโดนเหนือเหนือเนี่ย
เออ
โดยเฉพาะเจสไป
แกงคนภาคเหนือแกง
เจสไปก็จะสอนกรรมเอี่ยงของเปิ้ลไปเรื่อยไปเปื่อยนะเจ้า
อ๋อก็จะแกงกันไปใช่ไหม
แม่น
ใช่
แม่น
ฮะอ่ะ
ค่ะน่ารัก
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะพูดถึงเรื่องละครบ้างฮะเมื่อกี้คนถามมาว่าสายลับลิปกอสกลับมาเปิดกล้องหรือยังเมื่อไหร่อะไรยังไง
เออ
หยุดไป6 เดือนค่ะ
อ่า
ตอนนี้กลับมาถ่ายทำแล้ว
หยุดแล้ว คน
อ่า
แทบจะต้องไปเรียนการแสดงใหม่
โอ้
เพราะว่า
อันนี้ตีก็เรื่องเรื่องเดียวกัน
เอาไม่ใช่ครับคนละ
ไม
ตีอี
่
เรื่องครับ
กเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะอันนี้เรื่องอะไรนะของตี
อีกเรื่องหนึ่ง
ดีและเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ครับกับ
คุณหมี
อ่า
บุพเพร้อยร้าย
เอาบุพเพร้อยร้ายเออค่ายเดียวกันไง
ใช่ครับ
อ่า
ใช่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 ค่ะ
ค่ายเดียวกันพี่น้องครับ
ก็คือตอนนี้ก็กลับมาเปิดไทยก็เปิดกล้องไทยทำแล้ว
ใช่เปิดก็เลยทำใหม่แต่ว่าช่วงที่หยุดไปอย่างเงี้ยโชคดีที่ผู้กำกับเขาก็ไปตัดต่อ
อืมอืม
ละครที่ในส่วนที่ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วมาให้เราดูมันก็เลยทำให้การกลับมาทำงานใหม่แบบ
อืม
ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ช่วงนี้ที่มันมีปัญหาอาจจะเป็นเพราะว่าบางอันที่ต้องไป ถ่ายในที่สาธารณะ
อ่า
อืม
ครับ
สถานที่
ก็อาจจะต้องแบบยกไว้ก่อนก็เจาะพวกบ้านพวกอะไรไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ในส่วนของบุพเพร้อยายกับคุณหมีนะฮะ
ร้าย <laughs> ตอนนี้ก็คุณหมีปฏิหารก็ถ่ายทำเกือบจะเสร็จครบแล้วครับธันวาน่าจะครบเสร็จ100%ครับผมแล้วก็น่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้ปีหน้าแน่นอนครับผม
อืม
ว้
อืม
ส่วนบุพเพร้ายๆก็น่าจะปิดกล้องประมาณสักมกรากุมภายังไงก็อาจจะ
า อืม
on air ภายในปีหน้าเช่นกันครับผม
ใช่ปีหน้า
อืม
ครับผม
แต่ที่ไม่ต้องรอเลยก็คือส้มป่อย
ส้มป่อยส้มป่อยคือวันนี้เลย
ส้มป่อยไปดูก่อนถือว่าเป็นอีก character อีกหนึ่งบทบาทของทั้งสองคนนะฮ
ครับผม
ใช่เป็นการพลิกที่ยิ่งใหญ่
ะ
เป็นการพลิก
เออ ทุกโรงภาพยนตร์นะฮะสำหรับภาพยนตร์ส้มป่อย
คาดหวังยังไงไหมนานๆที่จะเล่นหนังกันเนี่ย
คาดหวัง
ภาพยนตร์เรื่องแรกของเขา
อืมของน้ำตาล
คาดหวัง
ครับผม
ด้วย
ของทุกคนนะ
ใช่
อืม
จริงๆค่ะพี่สไปก็เรื่อง
เอาเออใช่
เรื่องแรกตีก็
เออ
ใช่
เรื่องทุกคนเรื่องแรกหมดเลยนี่
ป๊อปก็เรื่องแรก
อืม
เออ
ตีก็เรื่อง
ครับผม
เออเออเออ
แรกมันก็เลยแล้วด้วยความที่เป็นหนังเหนือด้วยเราก็เลยอยากให้
อืม
คนไทยช่วยสนับสนุนหนังไทยด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วตาลเชื่อว่ามันเป็นหนังที่น่ารัก
ใช่ครับ ครับ
เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของทางภาคเหนือซึ่งหลายๆคนไม่เคยเห็นแล้วก็มันไม่ได้มีแค่ความรักของหนุ่มสาว
สาวอย่างเดียวใช่
มันยังมีของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยวิถีความเชื่อร่างทรงมูเตลูแบบภาคเหนือ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
วัฒนธรรมล้านนาอย่างเงี้
ใช
อืม
ยเขามีความน่ารักแบบไหนก็จะได้เห็นใน
่
อืม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผม
อื
ค่ะ
ฮะ
ม
อยากให้น้ำตาลฝากเป็นแบบ
อยาก อู้กำเมืองฝากก่อนฝากคน
อู้กำเมืองฝากเป็น character ส้มป่อย
อ่า character
เหนือเขาไปพอตัวอ่ะ
แป๊บนึงนะแม่ย่าปกติคนเรียบร้อย
กระโดดกันทีหนึ่งส้มป่อยอยากให้เข้า
โอ้ ฮึบฮึบ
เออ
สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องก่อฟ้าภาพยนตร์เรื่องส้มป่อยตัวเนอะเจ้าก็เหมือนจะมีหนังเหนือติบ่ได้ดูแบบว่าเป็นเหนือแบบอ่อนหวานเรียบร้อยเนาะก็เป็นหนังเหนือยุคใหม่จะได้ก็ฝากภาพยนตร์ส้มป่อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องตัวเนอะเจ้ามาพอกันนั่งๆนะเจ้าวันนี้เจ้า
อ่า
เออ
อ่ะตีแล้วฮะ
นี่ถ้าจะให้ตีฝากเป็น character ร่างทรงก็
แซบ
ก็
จะโหดโหดโหด
แซบแซบเอาแซบ
แซบโหดไปหน่อย
ไปหน่อย
แซบแซบแซบพอ
แซฟแซฟแซฟเข้ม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 
ครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมมาดูส้มป่อยในโรงภาพยนตร์วันนี้ตัวนะครับบอกเลยว่าทุกคนจะได้ความม่วนความสนุกสนานที่ทุกคนจะได้อิ่มอกอิ่มใจกลับบ้านไปทุกคนแน่นอนครับผม
เออ
หมอเจิน
ว่าเจอ
โค
อ่ะ อ่ะขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะคะที่มาพูดคุยกันวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับส้มป่อย
ขอบคุณครับ
วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะฮะ
หวังว่าจะได้เขียนข่าวพระนางร้อยล้าน
เอ
เออ
อสาธุ
สาธุ 99 สาธุ
สาธุครับ
สาธุสาธุอ่ะ
99
วันนี้หมดเวลาของครอบครัวบันเทิงออนไลน์แล้วนะฮะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
อ่ะ สวัสดีครัับ
บ